สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับด้านหลังของผมเนี่ยคือรถยนต์ต้นแบบรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของทาง Honda นะครับเปิดตัวในประเทศจีนที่ Shanghai Auto Show นี่คือรถที่เขาจะทำขายในจีนก่อน แล้วก็ตลาดอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเขาจะขายหรือเปล่า หลักๆเนี่ยก็จะเป็นสาม type ด้วยกันนะครับ เป็นต้นแบบหมดเลยนะครับ มันจะมีตัว เอ็น เอส ทู นะครับ เอ็น พี ทู แล้วก็ตัว เอ็น เอส ยู วี นะครับ อักษรด้านหน้าก็จะเป็นตัว E หมดเลย ก็จะเป็นเหมือนเวอร์ชั่นที่ สอง ของรถยนต์ไฟฟ้าจากทาง Honda ด้วยนะครับ เดิมเนี่ยเขาจะมีตัว เอ็น เอส วัน นะ เดี๋ยว เอ็น เอส วัน เนี่ยมันก็จะเปิดตัวนะครับที่มันจะทรงเหมือนกับ Honda เอช อาร์ วี นะครับอ่าอย่างในคัน เอ็น เอส ทู เนี่ยนะครับจะเป็นในรูปแบบที่เป็นรถเก๋งนะครับ Hatchback หรือ Fastback อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็น ห้า ประตู นี่ ในขณะที่ทางด้านของตัว เอ็น เอส ยู วี เนี่ยเขาก็จะเป็นไซส์ เอส ยู วี นั่นเอง นี่ ก็จะเป็นกลุ่ม Compact เอส ยู วี ที่มันค่อนไปทางแบบทาง เอส ยู วี ขนาดใหญ่ละแต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ จะเห็นว่าฐานล้อค่อนข้างยาว ล้อตันนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของตัว เอ็น พี ทู เนี่ยนะครับ e:NP2 เนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบออกแนว crossover นิดๆนะฮะ มีความบึกบึนนะครับ เมื่อเทียบกับตัว เอ็น เอส ทู นะ ทางด้านของ เอ็น พี ทู เนี่ย มันจะให้ความเป็น crossover มากกว่านะครับ ทั้งตัวรถที่มีการยกสูงนิดนึงนะครับ ล้อแม็กค่อนข้างกว้าง ดูเป็น sport crossover ฮะ เส้นสายเนี่ยก็จะเห็นว่าแหลมคมนะครับ ทั้งหมดเลยทั้ง สาม รุ่นเลย แหลมคมครับ นี่ครับ อู้ด้านท้ายสวย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าด้านหลังเนี่ยจะให้ shape โค้งมนแล้วดันเข้ากันกับ shape ที่เป็นแหลมคมทางด้านหน้า ไฟท้ายเนี่ยยังเป็นแนวตั้งแต่เป็นเส้น แล้วมารับกับบริเวณแบบเหมือนเป็น แอล อี ดี ที่เป็น light bar แนวยาวตลอดด้านกว้างของตัวรถเนี่ยโอ้ยพอมาดูด้านนี้มันโค้งมนครับ ดูด้านข้างมันแหลมคม เฮ้ยเป็นการออกแบบรถที่มีความหลากหลายมิติ และอีกรุ่นหนึ่งครับที่จะออกแนวแบบคันใหญ่ขึ้นมาเลยเขาเรียกว่า เอ็น จี ที ฮะ อ่า ตัวนี้เป็น เอ็น จี ที เอ็น จี ที Concept นะครับ e:NGT Concept ก็เป็น อี วี เหมือนกัน
Dato che la Cina è un mercato
นะฮะ เนี่ย คันใหญ่กว่านะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับจะต้องมาแทนพวก Accord อะไรอย่างนี้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจนี่คือพูดไปก่อนนะครับ เรายังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายนะสำหรับรถคอนเซปต์ทั้ง สี่ รุ่นนะครับ เห็นไหม โอ้ ด้านท้ายของ เอ็น พี ทู นี่ มันก็คือ Civic นะ ถ้ามองแบบนี้นะ ไฟท้ายนะ ไฟท้ายนะ ส่วนถ้าเป็นทางด้านของ เอ็น เอส ทู เนี่ย เขาก็จะเป็น light bar นะ ใช่ไหม